มั่งมีสีสุขเอ้ย
ปลาไปจุดปลาใจใช่ไหม มันจะมาปลูกอ้อย
มั่งมีสีสุขเอ้ยมั่งมีสีสุข อุ้ยแม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่ไปเที่ยวมา มาหาแม่แน่ บุ้ยผู้น่ะมาเป็นฝูงเลย มาเป็นฝูงเลยมาเอาอาหารมา พ่อเอาอาหารมาให้หนูหน่อย พ่อเอ้ย ป้าคือลอยมาหลายแม่ย่านแม่ย่าน อย่าลอยมาหลายแม่ย่าน
กัน
ฮะ
แม่ขอไปลาบกัน
เบิ้ง อย่าลอยมาหลายแม่ย่าน
แม่ขอไปลาบเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ บ่ ยายเบิ่งดู ทราบลาบทราบลาบมาเขาย่าน แม่ย่าน
เดี๋ยวแม่แดงเห็นเนี่ย
มาลูกมาเร็ว มาลูกมา มาลูกมาเร็ว
เดี๋ยวแม่แดงเห็นเนี่ย
เออบ่จะบอกหามัน ปาด ไงเขาคือย่านแท้ มาหลายหลาย บอกเร็วๆแน่เร็วๆแน่ มาเร็วๆเร็วๆป้า <laughs> ยายมาเบิ่งเอิ้นเอิ้นหมาซื่อๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปานมีเวทมนต์พุ่นเด้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มาหาแม่ว่าจะได้ยินเสียงอ้อย
หมู่ตายไปหลายแล้ว
หึ
หมู่ถูกจับกินไปหลายแล้วว่าติ
เออ ถูกไปหลายแล้วนั่นแหละอันนี้พวกที่ซ่อนตัว ซ่อนตัว อุ
แต่เห้ลือตนเนาะ
ย ฮะ
เป็นแต่เหลือตน <laughs>
พวกที่ซ่อนตัวนั่นแหละ
คันหลายๆคันให้อาหารก็บ่พอกินว่าติคันเหลือหลายน่ะ
พอพูดอะพูดอะ เอาฟางลงให้กินเด้เนี่ยเอาเอาเฟียงลงสองก้อน ยาบ่มี พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นลอยดิ่งดิ่งมา
เอาขวดเป็ดสูตรใส่บ่
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
บ่ทันได้หว่านติ
บ่ เอ้า อย่าเถาะอย่าเถาะ
เป็นอาหารของ
จากเอ้ย
ไปรี่ไปรี่
อันของมีชีวิตแหละเอื้อยล่ะ
อืม